ค่ะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนคุณป้ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ อ๋อ ปวดเข่า
ค่ะปวดเข่า
แล้วก็ปวดแล้วก็เส้น ปวดในเส้น เป็นเส้นเนี่ยปวดเข่า
อ๋อค่ะ
เดิน ตอนนั้นเดินไม่ได้เลย
อ๋อ เดินไม่ได้เลยใช่ไหมคะค่ะค่ะ
ค่ะเดินไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็เคยไปหาหมอหมอหลังอะนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ กินยามาแต่ก็ยังไม่ ไม่หาย แล้วเคยไปหาหมอนวดนี่นั่นก็ไม่หาย
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ก็ดี
ค่ะ แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ตัวเนี้ย พอดีหลานสาวมา
อ๋อ หลานสาวให้มาทานใช่ไหมคะเนี่ยคะ
ค่ะค่ะมาทานค่ะ
คุณป้าก็ทานจริงนะคะ ตอนนี้ทานหมดไปกี่กล่องแล้วคะ
ทานค่ะ สองกล่องค่ะ เหลือเนี่ยครึ่งแผงเนี่ยแหละค่ะหลังจากทานแล้วไม่ไม่ปวดเลยค่ะ
อ๋อ จ้ะอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ อ๋อ ไม่ปวดเลยนะคะสามารถเดินได้
ไม่ปวดเลยค่ะ ใช่ ๆ เดินได้ตัวตรง แล้วก็ไม่ต้องใส่ข้อเข่า
อ๋อ แต่ก่อนก็คือว่าต้องใส่ข้อเข่าช่วยพยุงเข่าใช่ไหมคะปวดขานะคะ
ทุกทีจะ ค่ะค่ะช่วยพยุงเข่า ค่ะตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้เห็นบอกว่าเออเมื่อก่อนมีอาการแสบปวดเออมันมีอาการเสียวตรงหัวเข่าด้วยใช่ไหมคะ
ปวด ใช่ ๆ ๆ เดินเนี่ยแป๊บ ๆ เลยอะ
อืมค่ะ
ข้อเข่าเนี่ย
ค่ะ แต่หลังจากทานแล้วไปประมาณกี่กล่องคะที่ว่าอาการเสียวนะหายไป
เออ ค่ะ สอง สองกล่องค่ะ
อ๋อ สองกล่องนะคะ
สองกล่อง
นี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ ของผู้ที่มีปัญหากระดูกไขข้อเสื่อมนะคะ คุณป้าตัวจริงเสียงจริงยืนยันจากผู้ใช้จริงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ก่อนที่จะทานตัวผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ คุณป้ามีอาการยังไงบ้างคะ
ก็ปวดค่ะปวดสะโพกแล้วก็จะลงขานะเวลาเดินแล้วมันแบบว่า
อ๋อค่ะ
จะต้องเหมือนกับต้องยืนแอนให้ให้สุดก่อนแล้วก็ถึงจะเดินได้นะมันมันตึงไง
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็พอทีนี้หลานสาวก็มาก็บอกว่าป้าลองกินตัวนี้ที่ป้าเขาว่าเขาว่าป้าอีกคนก็กินดีแล้วก็มาให้กินอ่ะทีแรกเขาไม่ให้กินก่อนอ่ะ
อืม ค่ะ จ้ะ อือฮึ
ให้ลองของก่อนแล้วก็กินกินก็เออก็ดีดีก็
ค่ะ แล้วแล้วเป็นอาการมีอาการปวดเอวมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
โหปวดมานาน
ปวดมานานมากแล้วเนาะ
ค่ะ แต่ที่ที่มันเริ่มปวดมันก็ตั้งแต่หกสิบห้าเรื่อยมานะแต่ว่า
โอ้โหหลายปีเหมือนกันนะคะ
ค่ะก็มันมันทนได้ไง
อ๋อ ทนได้
<laughs> ค่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วตอนหลังนี่มันแย่ไงมันจะเดินไม่ไหวอ่ะ
อืมค่ะ
ปวด ปวดแล้วมันขามันจะไม่ก้าวอ่ะว่างั้นเถอะนะพอเสร็จแล้วป้าลองกินตัวนี้ดู
อือฮึอือฮึ ค่ะ แล้วทานไปกี่กล่องคะ
กิน
ถึงเห็นผลชัดเจน
ป้าป้ากินสองกล่องนะ
อืมเห็นไหมคะสองกล่องนะคะเห็นผลชัดเจน
กินไปสองกล่องค่ะ
อาการที่เคยปวดนี่คือ
ก็ ค่ะพอค่ะค่ะ
หายปวดแล้ว อาการปวดหายไปนะคะปวดที่ร้าวลงสะโพกก็คือสามารถเดินได้
ค่ะค่ะ ค่ะ
เดินเหินปกติ
ค่ะก็ไปตอนนี้ไปสวนไปอะไรได้
คุณป้าก็ประทับใจมากๆเลยนะคะค่ะ
ค่ะค่ะ
ถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสักร้อยคะแนน ตอนนี้ให้คะแนนดีบูนเท่าไหร่คะ
ก็ตอนกำลังกินก็ให้ทั้งร้อยเลยค่ะ
โอ้ให้ทั้งร้อยเลยค่ะเห็นไหมคะสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ให้ทั้งร้อยเลยค่ะ